สำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของระบบการเลือกตั้งที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับจากการเลือกตั้งที่ผ่านมาหลายคนก็เริ่มมีความสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงไม่มีระบบการเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์สักทีนะครับเพราะก็เข้าใจว่าอ๋อระบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันควรจะเข้าถึงง่ายตรวจสอบง่ายแล้วมันคงจะโกงไม่ได้นะครับซึ่งผมจะเป็นคนที่อยู่ในฝั่งที่บอกว่าถ้าเกิดว่าเรา move ไปการเลือกตั้งแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันโกงง่ายกว่าตอนนี้ค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวมาฟังกันว่าเป็นยังไงนะถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้และอยากเลี้ยงกาแฟผมสามารถที่จะทำได้ที่ระบบ Membership ครับสมาชิกสามารถดูไลฟ์ย้อนหลังได้แบบเต็มๆมีโพสต์หลังบ้านเฉพาะสมาชิกมีบัตรเครดิตสีสวยอยู่หลังชื่อด้วยนะครับและผมต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับที่ช่วยให้ผมสามารถสร้างสรรค์คอนเทนต์ได้แบบที่เป็นตัวของตัวเองสุดๆและขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคุยกันเรื่องของการเลือกตั้งก่อนต้องมี2เงื่อนไขนะครับก็คือ1ถ้าเกิดว่าคุณจะเลือกตั้งเนี่ยคะแนนเสียงของคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาบอกได้ว่าคุณเป็นคนโหวตอะไรนั่นก็เป็นสาเหตุว่าทำไมมันถึงผิดกฎหมายเวลาที่คุณถ่ายรูปกับบัตรเลือกตั้งที่กาแล้วนะครับเพราะว่าตามกฎหมายแล้วนะครับไม่ควรจะมีใครรู้ทั้งนั้นว่าคุณโหวตอะไรเขาป้องกันเรื่องนี้ไว้เพราะอะไรเพราะว่า1นะครับก็ป้องกันเรื่องของการซื้อเสียงขายเสียงด้วยนะครับว่าเอ๊ะจ่ายตังค์มาแล้วเดี๋ยวนี้เฮ้ยเอาบัตรมาดูดิเลือกอะไรตรวจสอบได้ไหมใช่ไหมถ้าตรวจจริงค่อยจ่ายอะไรอย่างนี้ก็ไม่ work ใช่ไหมล่ะ2ก็คือถ้าเกิดว่ารัฐบาลสมมุติว่าพรรคที่คุณเลือกแพ้แล้วก็พรรคที่คุณไม่เลือกชนะเขาอาจจะแบบว่าเฮ้ยไหนคนนายคนนี้มันเลือกอะไรอ่ะอ๋อนายคนนี้ไม่ได้เลือกเราอ่ะงั้นก็ข้ามไปก่อนมันก็จะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นการ target แบบเป้าหมายคือมันจะเอาใช้กลับมาเล่นงานคนได้อะไรอย่างนี้นะดังนั้นเงื่อนไขแรกก็คือว่าห้ามมีการตรวจสอบย้อนกลับเด็ดขาดนะครับไม่มีใครจะมีทางรู้ว่าคุณโหวตอะไร2ก็คือมันจะต้องมีความน่าเชื่อถือสูงเพราะว่าเอาละเราเห็นการเลือกตั้งที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าสภาพเป็นยังไงนะครับแต่ว่าเอาละมันจะต้องมีความน่าเชื่อถือที่สูงแหละทีนี้ระบบที่เรามีกันทุกวันอยู่เนี่ยนะครับก็คือการเอากระดาษไปหย่อนใส่ตู้ใช่ไหมแล้วเราก็นับหยิบทีละใบนะครับแล้วก็ให้ observer เนี่ยมาดูนะครับว่านี่คือบัตรดีบัตรเสียเบอร์อะไรนับทีละใบจดคะแนนให้ทุกคนดูนะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วก็รวมคะแนนเขียนลงบอร์ดประกาศชัดเจนถ้าเกิดว่าทำตามขั้นตอนทุกอย่างมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะซึ่งมันทำให้คนทั่วไปนะครับสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกตั้งได้นะครับก็แต่ว่าโอ้ยพี่ไอ้แบบนี้มันก็โกงได้อะดิเพราะว่าโอ้ยสมัยก่อนเนี่ยเขายัดหีบเลยนะหมายถึงว่าไปเอาบัตรเลือกตั้งกาแล้วก็ยัดโอ้ยบัตรเขย่งบัตรมีเกินกว่าคนมาใช้สิทธิ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งก็เป็นปัญหาครับซึ่งก็เป็นปัญหาแต่ว่าการที่เราจะทำแบบนี้ได้เนี่ยนะครับคุณต้องคิดดูว่า1จังหวัดมีกี่เขต1เขตมีกี่หน่วยนะครับ จังหวัดกลางๆเนี่ยมีประมาณ800หน่วย1,000หน่วยนะครับการที่เราจะทำแบบนี้ได้ทุกเขตเนี่ยมันจะต้องใช้คนค่อนข้างเยอะนะครับใช้งบประมาณในการทำค่อนข้างเยอะนะคุณจะต้องส่งคนไปทุกเขตเลยนะแล้วก็เอาไปยัดต้องมีคนของคุณในทุกเขตเลยเอาบัตรไปยัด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 ในระหว่างที่มีคนสอดส่องดูแลแบบนี้มันก็ค่อนข้างที่จะทำยากใช่ไหมอย่างเคสปัจจุบันก็คือเอ๊ะเริ่มมีอะไรผิดปกติก็มีคนสอดส่องดูแลอยู่นะครับมันทำในสเกลใหญ่ค่อนข้างยากแล้วก็ใช้งบประมาณเยอะนั่นแหละทีนี้ก็มีคนเอาคลิปมาให้ดูว่าเป็นแต่ก่อนเรามีเครื่องโหวตใช่ไหมเดี๋ยวเอาให้ดู อ่ะเราเคยเห็นเครื่องนี้นะครับใช้กันมาหมายถึงว่ากกต.มีเครื่องนี้ใช้กันมาเลือกตั้งประธานนักเรียนอะไรเงี้ยนะเป็น10กว่าปีแล้วนะครับก็คือเป็นเครื่องที่ให้เราไปกดว่าเราจะเลือกเบอร์อะไรใช่ไหมพอกดเสร็จปั๊บเราได้กระดาษออกมาก็คือแทนที่เราจะไปรับบัตรกระดาษจากเจ้าหน้าที่แล้วเอามากานะครับเราเดินเข้าไปที่เครื่องนี้เลยนะครับเรากดปุ่มปริ้นกระดาษออกมาว่าเราเลือกใครเราก็ดูใบที่เราปริ้นใช่ไหมหยิบขึ้นมาดูอ๋อผมเลือกเบอร์128ครับกด128กดปักปริ้นกระดาษออกมาเสร็จแล้วเราก็เห็นว่าเนี่ยนี่คือใบที่เราเลือก128เราพับเสร็จแล้วเราหย่อนลงกล่อง แล้วก็นับเหมือนเดิมกับที่เราทำอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเอาคนมานับตอนท้ายนะครับซึ่งเครื่องนี้แก้ปัญหาอะไรนะครับแก้ปัญหาบัตรเสีย มันจะไม่มีบัตรเสียเลยเพราะว่าเครื่องมันปริ้นมาบัตรมันไม่เสียอยู่แล้วมันจะไม่มีการทำเครื่องหมายผิดมันจะไม่มีบัตรทะลุมันจะไม่มีบัตรฉีกขาดแต่เรื่องที่ไม่ได้แก้คืออะไร เรื่องที่ไม่ได้แก้ก็คือปริ้นบัตรมาเกินแล้วก็ยัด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 สมมุติว่าเลือกตั้งเสร็จแล้วผมเอาเครื่องนี้ไปหลังร้านกดกดกดปริ้นเบอร์128ออกมาอีก 3,000 ใบแล้วผมก็ยัด ยัดเข้ากล่องปัญหาเดิมก็จะมีอยู่ใช่ไหมดังนั้นไอ้เครื่องนี้มันก็ไม่ได้ช่วยในการให้การเลือกตั้งมันโปร่งใสหรือมันแข็งแรงมากขึ้นขนาดนั้นมันไปช่วยลดปัญหาบัตรเสียซะมากกว่าซึ่งก็ดีกว่าตอนนี้ถูกไหมเพราะตอนนี้เนี่ยบัตรเสียบัตรไม่เสียเนี่ยกลายเป็นดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับว่าเอ้ยกาแบบนี้เสียกาแบบนี้ไม่เสียถ้าเกิดเอาเครื่องนี้เข้ามาใช้ก็ช่วยเรื่องนี้ได้บ้างแต่ว่าแน่นอนมันก็มี cost ค่าใช้จ่ายก็ไม่รู้ว่าต้องใช้กันเท่าไหร่อะไม่ว่ากันกกต.เทคโนโลยีมีแล้วแต่ยังไม่ได้เอามาใช้ทีนี้เขาก็ถามว่าโอ้พี่ถ้างั้นเราไปอีกขั้นหนึ่งได้ป่ะเราแบบว่าเรากดปั๊บให้มันนับคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์ save ไปเลย save คะแนนเราไปเลยเสร็จแล้วเราก็ได้บัตรออกมาปริ้นออกมาด้วยแล้วเราก็เอาบัตรนี้ไปหย่อนเหมือนเดิมแต่ว่าไอ้คะแนนเราเนี่ยนับในเครื่องไปเลย สุดท้ายแล้วเราก็เอาคะแนนที่มันอยู่ในแต่ละเครื่องเนี่ยที่มันบันทึกไว้เนี่ยนะครับมันบวกกันทุกเครื่องแล้วก็ส่งไปและไอ้กระดาษที่เราปริ้นไว้เนี่ยเอาไว้ตรวจสอบแบบ manual ทีหลังซึ่งวิธีนี้เนี่ยก็เป็นวิธีที่หลายประเทศใช้กันอยู่นะครับก็คือพอคุณกดปั๊บโหวตของคุณถูกนับแบบอิเล็กทรอนิกส์กระดาษถูกปริ้นออกมาเอาไปหย่อนใส่กล่องไว้เหมือนเดิมเอาไว้ตรวจสอบเวลามีปัญหาถ้าเกิดว่ามีใครร้องเรียนเข้ามาก็เอามานับจากกล่องเหมือนเดิมแต่ถ้าไม่มีใครร้องเรียนก็ได้คะแนนแบบดิจิตอลไปเลยนะครับซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมันก็จะช่วยให้การนับคะแนนเร็วขึ้นนะครับเพราะว่า หน่วยเลือกตั้งปิดปั๊บไม่เกินชั่วโมงนึงหรอกคุณรวมคะแนนเสร็จแล้วในหน่วยคุณอะแล้วก็ขึ้นเว็บได้เลยใช่ไหมได้ในเรื่องของความเร็วครับถามว่าแล้วมันช่วยในเรื่องของการไม่โกงได้ไหมก็ไม่ได้เหมือนเดิม ก็กลับไปที่เคสเดิมคือพอหน่วยเลือกตั้งปิดปุ๊บผมแม่งกดรัวเพิ่มอีก 3,000 ใบก็มีกระดาษเพิ่มมาอีก 3,000 ใบนั่นแหละมันไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการเอาบัตรเกินมายัดบัตรเขย่งอะไรเงี้ยไม่ได้แก้ใช่ไหมสองก็คือตอนนี้กลายเป็นว่าเรามีระบบซอฟต์แวร์เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งระบบก็คือคุณรู้ได้ไงว่าซอฟต์แวร์ที่คุณกดไปอ่ะคุณกดเบอร์128ไปใช่ไหมบัตรปริ้นออกมาเบอร์128นะแต่ข้างในน่ะนับให้เบอร์อื่นลองคิดดูนะเพราะคุณไม่รู้เลยว่าซอฟต์แวร์อะไรรันอยู่ในบนเครื่องนั้นแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าไอ้บัตรที่ปริ้นออกมากับคะแนนที่คุณเอาไปบวกมันตรงกันไหมเพราะคุณไม่ได้มีความรู้ทางซอฟต์แวร์หรือจริงๆแล้วเครื่องแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มาเปิดเผยซอฟต์แวร์เป็น open source หรอกคนก็ต้องเชื่อรัฐบาลมันมีปัญหามี component ขึ้นมาอีก นั้นมันไม่ได้แก้ปัญหาการโกงคือถ้าไปล็อกมันก็สแตมป์เวลาได้อ๋อใช่อ่ะโอเคคุณบอกว่าถ้างั้นเราก็มีระบบที่สแตมป์มาเลยว่าเวลาถูกโหวตที่เวลาเท่าไหร่เวลากี่โมงอ่ะงั้นเอาใหม่งั้นผมบอกว่าผมเขียนซอฟต์แวร์ผมอะให้มาแล้วผมก็เปลี่ยนโหวตคุณผมไม่ได้ยัดทีหลังอะผมคุณกดเบอร์128ผมกดให้เบอร์5อ่ะ คุณจะรู้ได้ไงผมไม่ได้ทำแบบนี้ทุกครั้งด้วยอ่ะสมมติใช่ไหมคุณกดเบอร์128ทุกๆ4ครั้งผมจะไปบวกให้เบอร์5มันคุณไม่มีทางตรวจสอบซอฟต์แวร์ที่รันอยู่บนนั้นได้เลยคุณก็บอกว่าอ๋อโอเคครับพี่ถ้างั้นเราเอาซอฟต์แวร์เป็น Open Source เลยแล้วก็เนี่ยไม่มีการโกงคุณไปดูเลยว่า source code ที่รันอยู่บนนี้เป็นแบบใดมันทำงานยังไงใช่ไหมโปร่งใสสุดๆคำถามต่อมาคือแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าซอฟต์แวร์ที่เอามาโชว์เป็น Open Source มันรันอยู่ในเครื่องนี้นะ ทางฝั่งโปรแกรมเมอร์ก็บอกว่าโอ้ยผมรู้สิครับเพราะว่าผมรัน checksum ผมดู checksum ของโปรแกรมว่ามันตรงกับไอ้นี่ไหมมีการ Verify ที่เครื่องนั่นนู่นนี่ใช่ไหมมันเป็นการเลื่อน trust ไปอีกก็บอกว่าอ้าวถ้างั้นคุณรู้ได้ไงว่า checksum ที่คุณเห็นมันคือ checksum ของจริงมันก็ค่อยๆไหลไปเรื่อยๆถูกป่ะคือสุดท้ายแล้วที่ผมพยายามจะบอกก็คือว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลยังสามารถเข้าถึงตัวเครื่องได้อยู่มี physical access มันทำอะไรก็ได้ครับ แต่สุดท้ายแล้วคุณต้องเชื่อรัฐบาลอีกทีใช่ไหมคล้ายๆกับเครื่องสแกนม่านตาเคสเดียวกันครับเคสเดียวกันว่าคุณต้องเชื่อใจโอเปอเรเตอร์ว่าไม่โกงใช่ไหมดังนั้นทุกคำตอบมีปัญหาสำหรับการเลือกแบบอิเล็กทรอนิกส์คือจริงๆแล้วอ่ะเราเปลี่ยนเป็นอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับมันแก้ปัญหาได้แบบเดียวคือนับคะแนนเร็วขึ้น แล้วก็อาจจะบัตรเสียน้อยลงแต่ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการโกงนะครับ Blockchain Brother ก็จะมาบอกว่านี่ไงครับมันแบบเราทำแบบ Zero Trust ได้ไหมครับอ่ะคุณบอกว่าเราทำแบบ Zero Trust กันดีกว่าครับคือก็ทำมาอ่ะสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่อง tech ตรงนี้ก็ฟังแล้วก็แบบว่าตาลอยแล้ว Zero Trust อะไรวะเดี๋ยวเราจะไปเอาโทเค็นอันนี้มานะครับแล้ว swap token เสร็จแล้วก็มา Zero Trust ปั๊บปั๊บปั๊บพวกคุณก็ตาลอยกันแล้ว แล้วพอพวกคุณตาลอยแล้วอ่ะพวกคุณจะเชื่อไหม ว่าไอ้คนเขียนโปรแกรมอ่ะมันทำแบบที่มันว่าหรือคุณยังไม่เข้าใจมันด้วยซ้ำว่ามันทำอะไรทีนี้มันก็จะกลายเป็นปัญหาอีกว่าเอาแล้วถ้าเกิดว่าอยากจะตรวจสอบอ่ะใครสามารถตรวจสอบได้ ก็ต้องเป็นคนที่มีความรู้เรื่องบล็อกเชน cryptography ซึ่งก็มีน้อยเหลือเกินในประเทศคือมันเป็นคนแค่กลุ่มเดียวถูกปะแล้วคุณก็ต้องเชื่อพวกเขาในขณะที่ระบบเก่าที่เป็นกระดาษทุกคนสามารถเดินไปที่เขตแล้วก็ไปนั่งดูได้เลยว่าอันเนี้ยมันผิดนะเว้ยเฮ้ยคุณขีดผิดเบอร์นะเนี่ยถูกไหมแล้วเอาตามตรงนะ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไอทีอย่างเงี้ยนะใช่ปะเคสอย่างกูเข้าไปประกันสังคมเงี้ยกูก็บอกว่าแม่ง เชี่ยมันแปลกๆนะใช่ไหมกูบอกโอ้มันแปลกๆเลยมันไม่ได้เลยแล้วไงต่อ มันมีผลอะไรต่อไหมมันประท้วงแล้วกูประท้วงยังไงสมมุติว่าเนิร์ดไอทีมานั่งประท้วงไอระบบเลือกตั้งนี้แล้วก็ต้องไปอธิบายให้คนทั่วไปเข้าใจอีกว่าเนี่ยจริงๆแล้วมันโกงเราอย่างนี้นะมันโกงเราอย่างนี้นะเว้ยเนี่ย cryptography มันไม่ match hash มันไม่ตรงกัน คุณเข้าใจปะมันคือความยุ่งเหยิงสุดๆใช่ไหม โอเคทีนี้คุณก็มาตรวจสอบคุณบอกว่านี่ไงเรามีกระดาษที่ปริ้นออกมาอยู่เราจะนับไอ้กระดาษเราแทนเราจะไม่เชื่อไอ้ดิจิตอลนั่นแล้วคุณก็ต้องมานับเหมือนเดิมนับกระดาษ ballot เหมือนเดิมซึ่งหนึ่งก็คือเราย้อนกลับไปที่เทคโนโลยีเดิม สองก็คือพอมันไม่ตรงกันสมมุติว่ากระดาษกับดิจิตอลไม่ตรงกันเนี่ยคุณเชื่ออะไร คุณก็บอกว่าโอ้เชื่อกระดาษสิครับใช่ไหมครับเพราะว่า voter เป็นคนเห็นใช่ไหมพอตอนปริ้นออกมาเนี่ยเขาเห็นแล้วเขาก็วางลงไปนี่คือระบบที่หลายประเทศใช้อยู่ตอนนี้ ทีนี้เรายังไม่ได้ไปถึงระบบแบบ full digital เลยนะคุณลองคิดดูนะอเมริกาใช้ระบบอะไรอเมริกาใช้ระบบเนี่ยอเมริกาใช้แบบว่ากดปุ่มปริ้นกระดาษออกมานับแบบดิจิตอลแล้วก็เอากระดาษหย่อนอเมริกาใช้ระบบนี้อยู่ครับซึ่งรอบที่แล้วก็มีปัญหากันนะครับไอ้ที่นับกันใหม่นั่นนู่นนี่นะครับ คือระบบไม่ว่าจะออกแบบมา secure ขนาดไหนเนี่ยถ้าเกิดว่าเจ้าหน้าที่เป็นคนที่อยู่กับเครื่องอ่ะเราจะไปแก้ไขอะไรก็ได้เว้ย เราจะบอกว่าเอ้ยเราจะไปลงซอฟต์แวร์เราจะไป ลงไวรัสสักตัวเราไปลงมัลแวร์สักตัวหนึ่งที่คอยเปลี่ยนผลตอนปริ้นออกมาอย่างเงี้ย สมมุติว่านับเครื่องนับคะแนนทุกอย่างถูกเลยแต่ผมไปลงมัลแวร์ตัวหนึ่งไว้ผมเสียบ USB ได้ไงผมไปถึงหน่วยเลือกตั้งผมเสียบ USB ปั๊บเรียบร้อยเสร็จผมครับพรรคเบอร์128มาเป็นอันดับหนึ่งอยู่ในเครื่องอ่ะเป็นอันดับหนึ่งแต่พอกดปริ้นคะแนนปุ๊บปริ้นคะแนนออกมาปุ๊บอ้าวไปอยู่อันดับ3อย่างเงี้ยแล้วคนปกติก็จะเอาไอ้ กระดาษนั้นไปรายงานผลส่วนกลางใช่ไหมโดยที่ไม่ได้เช็ค memory ในเครื่องคุณเข้าใจป่าวว่าจุดโจมตีเนี่ยมันมีเยอะมากทีนี้ประเด็นก็คือว่าการที่เราเปลี่ยนเป็นระบบดิจิตอลเนี่ยสเกลในการโจมตีเนี่ยหรือว่าค่าใช้จ่ายที่เราใช้ในการโจมตีระบบเนี่ยมันน้อยลงกว่าการโจมตีระบบแบบกระดาษแบบดั้งเดิมมากๆอย่างที่ผมบอกไปคุณต้องส่งคนไปที่ทุกหน่วยเลือกตั้งคุณจะต้องปริ้นกระดาษมาเพิ่มคุณจะต้องแบบทำไฟดับพัดลมติดนั่นนู่นนี่ใช่ป่ะเพื่อที่คุณจะยัดบัตรเข้าหรือคุณจะเปลี่ยนกล่องอ่ะแล้วคุณเปลี่ยนได้ทีละหน่วยทำได้ทีละหน่วยคุณมีคนไปกี่คนต่อหน่วยสมมติคุณต้องใช้คน3คนต่อหน่วยในการโกงแล้วเขตหนึ่งมี800หน่วยสมมติไม่รู้อ่ะคุณต้องใช้คนกี่คนยิ่งคนที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยยิ่งมีเยอะเท่าไหร่โอกาสที่พลาดแล้วก็จะโดนจับได้เนี่ยมันก็ยิ่งมีเยอะขึ้นเท่านั้นอ่ะใช่ไหมดังนั้นการโกงแบบ physical เนี่ยมันไม่สเกล หมายความว่ามันทำในสเกลใหญ่ไม่ได้มันทำได้แค่หลักบางเขตเท่านั้นมันไม่สามารถที่จะทำแบบทั้งประเทศได้เหมือนซอฟต์แวร์ ถ้าเกิดว่าผมเขียนมัลแวร์มาสักตัวหนึ่งแล้วผมอยู่ถูกจุดอยู่ถูกที่ถูกเวลาโค้ดไม่กี่บรรทัดของผมสามารถที่จะกำหนดนายกรัฐมนตรีคนต่อไปได้เลย ถูกปะสเกลมันต่างกันมากนะ แล้วการลงทุนคือผมคนเดียว นี่เรายังไม่ได้บอกเลยนะว่าเราจะเลือกตั้งกันผ่านอินเทอร์เน็ต นี่เรากำลังพูดถึงเลือกตั้งแบบออฟไลน์ในเครื่องนะ ก็คือเครื่องเนี่ยไม่ได้ต่ออินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำเครื่องนี้ก็คือแค่เก็บผลโหวตแบบ local แล้วเดี๋ยวปริ้นออกมาแล้วไปรวมกันทีหลังถูกไหมถ้าเกิดว่าต่อไปคุณบอกว่าเราจะโหวตกันผ่านอินเทอร์เน็ตซะเลย ไอ้เครื่องนี้ต่ออินเทอร์เน็ตด้วยโอ้ไปกันใหญ่ ทุกเครื่องสมมุติว่าทุกเครื่องต่ออินเทอร์เน็ต กดปุ๊บผลคะแนนวิ่งเข้าส่วนกลางเลยอู้หูใครเป็นคนคุมเครื่องส่วนกลาง รู้ได้ยังไงว่าคะแนนของคุณถูกเช็ค ชาวบล็อกเชนก็จะบอกว่านี่ครับมันเช็คกันได้ครับ มันนั่นนู่นนี่กันได้ครับ สุดท้ายแล้ว physical อยู่ที่เครื่องตรงกลางตรงนั้นน่ะก็จะบอกว่าอ๋อเดี๋ยวผมไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์มาเป็น node บล็อกเชนเลยครับ ผมจะช่วยกันตรวจสอบการเลือกตั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคุณจะรู้ได้ไงว่าซอฟต์แวร์มันไม่ถูก tamper ใช่ปะคุณจะรู้ได้ไง คือแบบก็กลับไปปัญหาเดิมอีกว่าก็ต้องมาใช้พวกชาวบล็อกเชนมาตรวจสอบกันอีกทีนึง แล้วคุณดูบล็อกเชนที่มันมีช่องโหว่แบบ คือมันไม่ใช่ว่าระบบมันแบบ perfect นึกออกปะช่องโหว่ที่มันโดนแฮ็กบงบงบงไปมันก็มีเว้ย คือทุกระบบมันมีช่องโหว่หมดอะแล้วเราจะยอมให้ช่องโหว่ช่องนึงเนี่ยมาเปลี่ยนผลการเลือกตั้งผู้นำประเทศเนี่ยมันเสี่ยงเกินไปใช่ไหมมันเสี่ยงเกินไปสมมติยกเคสของญี่ปุ่นขึ้นมาใช่ไหมบอกว่าบัตร2ใบกระดาษพิเศษฉีกทำลายไม่ได้ ลงคะแนนเขียนชื่อพรรคไม่ใช่การกา แล้วก็ใช้เครื่องสแกนอ่านลายมือเอา ก็ทำได้ครับ แต่ว่ามันก็ไม่ใช่การโหวตแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบแท้จริงถูกไหมมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องบัตรเขย่งถูกปะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องการเปลี่ยนกล่องใช่ไหมกล่องหีบเลือกตั้งอ่ะแต่ละหน่วยจะต้องขนไปที่เขตกลางเพื่อนับตอนขนไปรถเปลี่ยนคันทำไงใช่ปะคือมันมีช่องทั้งหมดอยู่แล้วนะครับเลยบอกว่าไอ้ระบบปัจจุบันเนี่ยมันโกงได้ใช่ แต่ว่ามันโกงในสเกลใหญ่ยากนะครับในขณะที่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเป็นดิจิตอลหมดนะมันโกงง่ายมากในสเกลใหญ่ ขอแค่ช่องโหว่ช่องเดียวของซอฟต์แวร์สักตัวหนึ่งที่ใช้กันในเครื่องนั้น หรือในเครื่องที่คุณใช้โหวตหรือในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ใช้นับคะแนน หรือในเครื่องเซิร์ฟเวอร์ส่วนกลางคือแบบช่องโหว่มันมีให้คุณเลือกเยอะไป แล้วก็คือไอ้เครื่องเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับถูก test กันทุกปีที่ DEF CON คือการประชุมแฮกเกอร์ประจำปีนะครับเขาจะไปซื้อเครื่องโหวตของแต่ละประเทศมานะครับแล้วก็แฮกกันตรงนั้นอ่ะแม่งแฮกกันได้ใน10นาทีอ่ะแม่งเอาไป run Doom ได้อ่ะคือ บริษัทที่ทำเครื่องนี้มาเป็น 10-20 ปี เครื่องเขาก็โดนแฮกอยู่เลย โดยแฮกเกอร์ที่ไปร่วมงานนั้นใช่ไหมดังนั้นมันยากมากเลยอะที่เราเอาเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเราเห็นคนหลายคนบอกว่าไอการเลือกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันโกงยาก เราก็เลยทำเรื่องนี้ขึ้นมา พอเรา present แบบนี้คุณจะบอกว่าอ๋อไม่ได้หาวิธีที่โกงไม่ได้ หาวิธีที่มันดีกว่านี้อ๋อนั่นเห็นด้วย คืออะไรก็ได้ที่มันดีกว่าที่เราเป็นอยู่เนี่ยเอาไอ้เครื่องนั้นมาใช้ก็ได้ ไม่มีปัญหาลดปัญหาแค่ลดบัตรเสียได้อะทุกคนบัตรเสียเราล้านใบนะเอาไอ้เครื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะช่วยลดบัตรเสียได้ แต่ว่าก็อาจจะต้องไป นั่งสอนผู้สูงอายุที่เขาใช้เครื่องไม่เป็นอีกหรือเปล่า มันก็มีปัญหาของมันในแต่ละแบบนะครับ ดังนั้นเอาละที่ทำคลิปวันนี้ก็คือว่าไอการเลือกอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น มันก็มีข้อเสียของมันอยู่ มันไม่ใช่คำตอบว่าเอ้ยพอใช้แล้วมันจะไม่โกงโกงไม่ได้เลยนะ คือจุดที่ให้โกงเนี่ยมันมีหลายจุดแล้วก็ถ้าเกิดว่าทำได้สักจุดหนึ่งเนี่ยมันเปลี่ยนผลการเลือกตั้งระดับประเทศได้เลยนะครับ โดยที่ใช้คนไม่กี่คนเท่านั้นนะเราเล่าให้ฟังวันนี้ ลดบัตรเสียได้ก็โอเค no problem แต่ว่าถ้าเกิดใครมาบอกคุณว่าบล็อกเชนนะมันโปร่งใสโกงไม่ได้เนี่ยก็ต้องถามว่าต้องให้เขาเขียนดีไซน์มาให้ดูว่าไหนคุณดีไซน์ยังไงเนี่ยสุดท้ายแล้วมันมีคนหาจุดเจอครับ สมมุติว่าระบบที่มันปลอดภัยแบบสมมติมีระบบนั้นจริงๆ สุดท้ายมันต้องไปเชื่อมกับระบบอื่น เราก็ attack ที่ระบบอื่นก็ได้ใช่ไหมมีวิธีที่ทำให้กกต control อะไรไม่ได้ไหม ก็คือยากมากเลยครับ เพราะว่าระบบการเลือกตั้งปัจจุบันเนี่ยนะครับเราเอาความไว้ใจหรือว่า trust เนี่ยเอาไว้กับหน่วยงานการเลือกตั้งก็คือกกตนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่ากกตไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีพอเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นเละเทะแบบเนี้ยคือขอร้องเลย ไอ้กล่องหีบบัตรเลือกตั้งมีขายใน Shopee กูแบบ what the hell ต้องถามก่อนว่า proof of อะไรใคร run node นั่นแหละ คือมันก็ต้องไปคุยกันเรื่องพวกนี้ แล้วพอคุณถามว่าอ่ะเอ้ยหน่วยเลือกตั้งกกตคุณใช้ proof of work เปล่าเอา proof of work เหรอ ใครเป็นคน run node อ่ะอ่ะคนทั่วไปตาลอยแล้วคุณพูดถึงเรื่องอะไรกันล่ะครับ แล้วต้องให้เป็นหน้าที่ของคนที่เข้าใจเรื่องนี้ เรื่องบล็อกเชนเป็นคนตรวจสอบการเลือกตั้ง ซึ่งเป็นประชาชนกลุ่มเล็ก ๆ กลุ่มเดียวเท่านั้น ในขณะที่การเลือกตั้ง manual แบบตรวจด้วยสายตาแบบเดิมเนี่ยทุกคนสามารถเดินไปที่หน่วยเลือกตั้งแล้วก็ตรวจสอบได้เลย คือประเทศอย่างเยอรมันเนี่ยก็แบนการเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์เพราะว่าด้วยเหตุผลนี้เลยนะคือคนที่ไม่รู้เรื่องคอมตรวจสอบไม่ได้ มันถือว่าผิดรัฐธรรมนูญของเขาเยอรมนีในขณะที่บราซิลเนี่ยใช้ระบบนี้ดิจิตอลแบบที่เราว่ามาที่เราว่ามันไม่ดีเนี่ยบราซิลใช้นะครับก็มีปัญหาอยู่บ้างนะครับมีคอมคอรหาอยู่บ้างอินเดียก็ใช้นะครับบราซิลนี่คนเยอะอินเดียนี่คนยิ่งเยอะถูกไหม900 ล้านคนนะโหวตก็มีปัญหาอยู่บ้างมีข้อกังขาไม่ได้ต่างจากกระดาษกระดาษมันดีที่สุดแล้วอันนี้ผมไม่กล้าพูดว่าจริง ๆ แล้วมันดีที่สุดไหมผมคิดว่ามันโกงในสเกลใหญ่ยากที่สุดแล้วกัน กระดาษมันก็ช้ากว่าจะรู้ผลนึกออกปะเออปัจจุบันระหว่างเริ่มแก้ที่ตัวบุคคลกกตกับเริ่มแก้ที่ระบบคนเริ่มอะไรดีต้องคือกกตแม่งต้องแข็งแรงก่อนเว้ยกกตแม่งต้อง competent ก่อน competent ภาษาไทยคืออะไรวะแชท คือรู้เรื่องอ่ะคนที่ไว้ใจได้ หมายถึงว่าทำงานเป็นอ่ะใช่ไหมคือเอาแค่หีบมีขายใน Shopee Lazada เนี่ยกูก็สูนแล้วคือมันจบแล้วเว้ยแชท อ่ะอันนี้คือแค่อันนี้นะเราไม่ได้พูดถึงเคสปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ในตอนนี้เลยครับ ซึ่งโห มันก็ดูเยอะอยู่คืออย่างนี้นะ หลายอย่างเป็นเรื่องของการที่เจ้าหน้าที่ไม่รู้กฎอย่างถ่องแท้ใช่ไหมเรื่องแบบบัตรแบบไหนเป็นบัตรเสียอะไรอย่างเงี้ยหรือวิธีการขีดนะวิธีการขีดนับคะแนนในบนกระดาษเข้าใจไม่ตรงกัน เจ้าหน้าที่ไปอบรมแล้วอาจจะตกหล่นหรืออะไรก็ไม่รู้ คือไม่รู้ว่า 1 นี่คือเจตนาในการโกงหรือว่า 2 คือ train กันมาไม่ดีถูกปะมันปนกันไปหมดเลยในตอนนี้คือแบบกกตเองก็ทำตัวแปลกๆ คือ Oh my god แล้วก็ไม่ให้นับใหม่ อันนี้คืองงว่าทำไมไม่ให้นับใหม่ ซึ่งอันนี้สาบานเลยครับว่า นับใหม่ต้องทำได้ครับ ต้องทำกันจนกว่าเราจะพอใจด้วย ถ้าใช้ ID card เสียบเข้าเครื่องเพื่อออกบัตรลงคะแนนที่เป็น physical เหมือนออกบัตรคิว ก็คือเอาบัตรประชาชนใช่ไหมครับ ไปเสียบแล้วก็ได้บัตรอันนี้มา ก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปกาใช่ไหม แล้วคำถามคือถ้าเกิดว่าผมเป็นคนคุมบัตรเนี่ย ผมก็ตัดไอ้บัตรประชาชนออกไป แล้วผมก็เอาแค่บัตรเนี่ยขึ้นมาลอยๆได้ถูกปะคุณบอกว่าประชาชนทั่วไปอ่ะต้องเอาบัตรมาเสียบถึงจะได้ไอ้ใบเลือกตั้งใช่ปะแล้วถ้าเกิดว่าผมเป็นกรรมการการเลือกตั้งแล้วผมจะโกงเนี่ยผมก็ไม่ต้องเอาบัตรมาเสียบผมก็เอาใบนี้ไปเลย <laughs> ถูกไหมข้ามขั้นตอนไปเลยก็ได้ คือนั่นแหละสุดท้ายแล้วคุณต้องเชื่อว่าคือการเลือกตั้งเนี่ยมันจะแข็งแรงก็ต่อเมื่อเรามีกรรมการที่เชื่อถือได้ไงใช่ไหมนั้นผมไม่ได้มาทำให้พวกคุณหดหู่กันหรืออะไรนะ ผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นเรื่องดี หมายถึงว่าไอ้เรื่องที่เราได้ไปท้วงไปอะไร คุณลองคิดดูซิว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นดิจิตอลอ่ะมันเป็นซอฟต์แวร์พวกคุณไปท้วงกันไม่ได้นะใช่ปะหลายคนคุณเขียนโค้ดไม่เป็นคุณไปท้วงกันไม่ได้นะหรือเขาไม่เปิดโค้ดให้คุณดูด้วยซ้ำหรือคุณอ่านโค้ดแล้วคุณตกหล่นคือแบบมันเถียงกันยากมาก ยากกว่าการที่จะไปชี้ที่กล่องเลือกตั้งว่านี่เนี่ยมึงเอากระดาษนี่ออกมานับใหม่สิใช่ไหมทุกคนเข้าใจเรื่องนี้ใช่ปะเพราะฉะนั้นมันมีปัญหาของมันอยู่กับการเลือกตั้งอิเล็กทรอนิกส์นะครับแต่ผมคิดว่าเราควรที่จะย้ายอยู่แล้วนะผมเห็นด้วยกับการที่เราจะย้ายไปใช้อีกเครื่องนี้นะก็คือปริ้นออกมาไม่ต้องนับแบบดิจิตอลหรอกปริ้นออกมาแล้วก็นับแบบเดิมเนี่ยแก้บัตรเสีย แต่เราเอาจำนวนบัตรที่ออกมาเทียบกับจำนวนผู้ใช้สิทธิ์ได้นะครับว่ามันควรต้องตรงกัน ก็แล้วใครเป็นคนรายงานจำนวนผู้ใช้สิทธิ์อะครับ คุณไปถามใครครับ ว่าหน่วยนี้มีผู้ใช้สิทธิ์กี่คน ใช่ไหมถ้ามีคนถามว่าเราทำเป็น 2B ฝนเอาได้ไหมครับเหมือนเราตรวจข้อสอบก็ทำได้ครับมันจะนับอันนั้นคือแก้ปัญหานับคะแนนเร็วขึ้นไม่ต้องมานั่งขานกันทีละอันเอารันผ่านเครื่องตรวจปรึดเสร็จแป๊บเดียวนับเร็วแต่ไม่ได้แก้ปัญหาบัตรเขย่งใช่ไหมขึ้นป้ายหน้าหน่วยเลยว่ามีผู้ใช้สิทธิ์กี่คนได้ไหมโอ้ได้สิได้เลยเพราะผมเป็นคนเปิดหน่วยผมจะบอกว่ามีกี่คนก็ได้ใช่ไหมแล้วใช้เครื่องตัวนี้แต่ตัวบัตรไม่ได้ออกเป็นหมายเลขแต่เป็น QR หรือ barcode เพื่อสแกนแทนการนับล่ะครับก็ได้เหมือนกันก็จะนับเร็วขึ้นคำถามคือพอเราใช้เครื่องนับเราก็ต้องไปดูอีกว่าโอ้โหไอ้เครื่องนับเนี่ยมันนับถูกไหมเนี่ยใช่ปะแล้วคุณจะตรวจสอบยังไงคุณเป็นคนคุณอ่าน QR code อ่านเหรอออกเหรอใช่ไหมก็ตรวจสอบยากขึ้นไปอีกสุดท้ายแล้วควรที่จะใช้ไอ้เครื่องอ่านไอ้ OCR อ่านลายมือเห็นว่าอ่านเป็นเลขให้เราชัดเจนเราต้องรู้ด้วยเครื่องต้องรู้ด้วยเราจะได้รู้ว่าเครื่องมันอ่านถูกไหมใช่ปะถ้าเพิ่มอีกคนนึงเข้าไประบบคนตรวจสอบคนละหน่วยงานให้ถ่วงดุลกันจะมีผลกว่าไหมครับก็คงได้แหละแต่มันก็ไม่ได้ยากขึ้นเท่าไหร่นึกออกปะคนละหน่วยงานกันแล้วไง ใช่ปะถ้าเป็นเครื่องแบบนี้แล้วให้เสียบบัตรประชาชนแล้วถึงจะโหวตนี้ได้ใช่ไหมครับ คือผมถ้าเกิดว่าผมเป็นคนคุมเครื่องอ่ะผมสามารถเขียนให้มันข้ามการเสียบบัตรประชาชนได้เว้ยผมก็กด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 ออกมาได้คือทุกคนมันมีท่า คนมานั่งคิดนั่นนู่นนี่มันมีคนที่เหลี่ยมและสามารถที่จะข้ามได้ทุกอย่าง คุณคิดดูแล้วกันเรื่องขนาดสแกนหน้าธนาคารมันยังข้ามกันได้ เราอยู่ในประเทศที่สแกนหน้าธนาคารโดนข้ามไปได้ คุณคิดกันแค่นี้ ต้องมีคนนอกสังเกตการณ์ก็คือเราเนี่ยต้องไปอยู่ที่หน่วยใช่ไอ้แบบที่เราทำกันอยู่ตรงนี้แหละ คือเราคิดว่า work มันติดเงื่อนไขว่าเราบัตรเราไม่สามารถ track ย้อนกลับไปได้เนาะอ่ะสมมติอ่ะเราลองคิดกันเล่นๆนะลองคิดกันเล่นๆทุกคนเอาอย่างนี้ อันนี้ผมแถมให้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าสมมติว่าอย่างนี้ล่ะเราโหวตแบบดิจิตอลนะเราไปเดินไปกดปุ่มที่เครื่อง เครื่องส่งคะแนนเราไป แล้วเราได้ใบเสร็จมาใบเสร็จมาว่าเราโหวตอะไร จะมี serial number ของเราอยู่ว่า เนี่ย serial number ของเราเนี่ยคืออันนี้นะที่เราไปใช้สอบ พอเลือกตั้งเสร็จนับคะแนนเสร็จปั๊บเราเอา serial number ของเราไปใส่ในระบบ ให้ระบบเช็คว่า serial number ของเราเนี่ยอยู่ในนั้นไหมคะแนนของเราถูกนับไหมใช่ไหมอันนี้ก็จะเช็คได้ว่าคะแนนของเราถูกนับ แต่ก็ไม่ได้แก้ปัญหาบัตรเขย่งอยู่ดี มันจะแก้ปัญหาคะแนนของเราโดนโยนหายไปใช่ไหมแต่ไม่ได้แก้ปัญหาบัตรเขย่ง อันนี้เราติ้งต่างว่าระบบทุกระบบทำงานได้อย่างปลอดภัยด้วยนะ เพราะจริงๆมันมีเรื่องความไม่ปลอดภัยอีกเยอะ มีเรื่อง man in the middle attack มีเรื่องโอ้เยอะแยะมากมาย ถูกปะติดกล้องที่กล่องแก้บัตรเขย่งได้ชัวร์กล่องก็ติดกล้องที่กล่องมีกี่กล่อง เลือกตั้งทีหนึ่งมีกี่กล่อง ใช้กล้องกี่ตัว ใครดู footage ก็บอกว่าอ๋อก็ถ่ายไว้เฉยๆ ไม่ดูหรอก ดูเฉพาะหน่วยที่มีปัญหาสุ่มตรวจอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันคำถามว่าใช้กล้องกี่ตัว 6,000 ล้านอยู่ไหม ใช่ไหมว่านายอาร์มต้องเอา iPad มาแล้ว ก็จริงอ่ะก็เตรียม iPad ไว้แล้วเนี่ย แต่ไม่ทำไมไม่รู้ไม่ได้หยิบขึ้นมาใช้ บัตรเขย่งเขย่งได้แบบไหนบ้างนะครับ แบบดั้งเดิม แบบดั้งเดิมก็คือ มีกล่องมาเลือกตั้งเสร็จปั๊บปิดหีบปั๊บแล้วเรามีใบเลือกตั้งที่เราอันนี้เกินมาเราก็กาเบอร์ที่เราจะเอาเราก็ยัดเข้าไป อันนี้บัตรจะเกิน อันนี้เป็นแบบ basic บัตรจะเกินใช่ไหมงั้นเอาใหม่ เรารู้ว่าเจ้าหน้าที่หน่วยเลือกตั้งเราอยู่ตรงนี้ มีหีบเท่านี้ หีบเนี่ยเรารู้ว่ามีอยู่100ใบ เราพร้อมเลย เรามี parallel run อยู่ข้างๆ ในโกดังเราบอกว่าเฮ้ยหีบนี้มี100ใบ ระหว่างที่เอาหีบจากหน่วยเนี่ยขนไปที่เขตเนี่ยมันต้องเอาใส่รถขนไปใช่ไหมคุณก็สลับรถกันเหมือนในหนังสายลับใช่ไหมเอาหีบนี้ คุณรู้ว่าหีบใบนี้มี100ใบ คุณก็เอาหีบที่มี100ใบเหมือนกันแต่คุณทำคะแนนมาแล้วไงคุณก็ swap ปั๊บไงว่าโอ้ swap เดี๋ยวนี้มันมี zip tie ต้องมีเซ็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ มันก็ทำกันได้ sleight of hand ฟุบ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 ใช่ไหมแต่ว่าอย่างน้อยในเคสเนี่ยที่มันเป็นหีบเนี่ยคุณสามารถขับรถตามไอ้รถขนหีบได้ถูกปะคือเอาจะเอาหีบใส่หลังรถกระบะกูขับตามกูแงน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 มึงเอาดิมึงเอาดิมึงจอดตรงไหนมึงจอดตรงไหนกูดูกูดูทุกคนช่วยกันดูหมดอะกูปกป้องหีบกูสุดชีวิตอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าการส่งเป็นอิเล็กทรอนิกส์สมมติเอาใหม่เป็นเครื่องไม่ใช่กระดาษ ส่งกันเป็นแฟลชไดรฟ์โอ้โหไปกันใหญ่เลยเจ้าหน้าที่ถือแฟลชไดรฟ์ไปนั่งรถไป คุณไม่รู้ว่าแฟลชไดรฟ์ถูกเปลี่ยนตอนไหนถูกป่ะหรือถ้าเกิดว่าคุณส่งแบบทางอินเทอร์เน็ตยิ่งไปกันใหญ่เลยกดคลิกปุ๊บไม่รู้ละคุณไม่สามารถขับรถตามไอ้สัญญาณอินเทอร์เน็ตคุณไม่สามารถตรวจสอบว่ามันถูกส่งไปจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะเลือกตั้งผ่านไทย ID ไปกันใหญ่เลยไปกันใหญ่เลยแชทเลือกตั้งผ่านไทย ID เนี่ยคืออ่ะ โอเค bro คุณ login ได้ใช่คุณโหวตได้ใช่แต่ว่ามัน secure ไหมโอ้ผมว่าไม่นะหนึ่งก็คือการเลือกตั้งอ้าวโอเคหลายคนจะชอบยกประเทศเอสโตเนียขึ้นมาเว้ยว่าแบบเอสโตเนียเขาก็โหวตนี่โหวตออนไลน์ด้วยเขาเสียบบัตรประชาชนเขาแล้วเขาก็ยืนยันตัวตนเสร็จแล้วเขาก็โหวตออนไลน์ใช่แต่ว่าเขาโหวตกัน 300,000 คน ประเทศเราโหวตกัน30 ล้าน คุณเข้าใจถึงสเกลระบบมันเทียบกันค่อนข้างยากถามว่าถ้าเราจะดันทุลังทำระบบดิจิตอลทำได้เลยไหมโอ้ทำได้แหละทำได้เลยมันไม่ใช่ปัญหาที่เทคโนโลยีมันเป็นปัญหาที่ถ้าเกิดว่าคนตั้งใจจะโกงแล้วคุณคิดดูว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีมูลค่าเท่าไหร่เราลองคิดเป็นสมมติว่าไม่รู้ว่าเขาซื้อเสียงกันนั่นนู่นนี่นู่นนี่อันนั้นแค่ระดับแบบสสรัฐมนตรีนะนายกรัฐมนตรีจะมีมูลค่าเท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามันมีมูลค่าเยอะขนาดนี้คนยิ่งจะพยายามโกงหมายถึงว่าความพยายามในการโกงอ่ะมันก็ยิ่งจะมีมากขึ้นถูกไหมเพราะว่า reward มันดี มีปัญหาครับทุกคนถึงแม้ขอบคุณแชทที่ช่วยแนะนำ วิธีนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ไม่ work ครับ คิดมาแล้วต้องพูดว่ามันมีช่องโหว่ให้โจมตีเยอะกว่า physical ซะอีกนะครับอย่าคาดหวังกับอิเล็กทรอนิกส์เลยหน่วยเลือกตั้งยังต้องขอใช้ Wi-Fi ประชาชนอยู่เลย นั่นสินะอันนี้หวังว่าจะเป็นคลิปสุดท้ายที่เรามาคุยกันเราไม่ต้องมาเถียงกันอีกว่าโหวตแบบอิเล็กทรอนิกส์มันปลอดภัยขึ้นจริงไหมมันโปร่งใสขึ้นจริงไหมนะครับเพราะว่าสรุปก็คือถ้าจะทำ ทำได้และทำได้ง่ายกว่าการโหวตแบบกระดาษ physical ในปัจจุบันซะอีกอ่ะจบ เราคือต้อง voice out เรื่องของความแบบไม่เป็น professional นะของกรรมการอะไรอย่างงี้นะ คือตอนกูเด็กๆอ่ะข่าวแบบการเลือกตั้งคือเขาเห็นพาดหัวข่าวว่านี่คือการเลือกตั้งที่สกปรกที่สุดในรอบนั่นนู่นนี่ใช่ปะสมัยก่อนมันไม่ได้มีกล้องเยอะขนาดนี้ไงเราคิดว่ารอบเนี้ยคือคนเราแม่งตื่นตัวแล้วเรามีกล้องเว้ยแล้วเราก็ถ่ายมาโอ้ทุกคนเห็นหลักฐานโอ้โห เราว่ารอบก่อนๆมามันก็มีความแบบอย่างว่าประมาณนี้แหละใช่ไหมแต่กล้องมันน้อยกว่านี้คือในสมัยที่เรายังไม่มีสมาร์ทโฟนสมัยก่อนนี่คือแม่งแบบไฟดับทั้งหน่วยหีบเกินหีบเปลี่ยนคนขับรถหีบโดนยิงโอ้คือดิบกว่านี้แบบเถื่อนกว่านี้เยอะตอนนี้ถือว่าแบบค่อนข้างศิวิไลซ์ไม่ได้บอกว่าโกงน้อยกว่าสมัยนั้นนะแต่หมายถึงว่าแบบอันนี้มันแบบว่าเป็นเรื่องแบบเอ้ยเนี่ยคนนับคะแนนขีดผิดช่องคะแนนไม่ตรงกันนั่นนู่นนี่โอเคไปทุกคนเรา สู้ๆเว้ย เอ้ยสู้ๆเว้ย